สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่แกงจะพาทุกคนมาทำขนมหวานบำรุงร่างกายและต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็จะมี พุทราจีนลำไย น้ำตาลกรวด เกากี้นะคะทุกคน แล้วก็ สาลี่ค่ะ ตัวเอกของเราก็คือเห็ดหูหนูขาวนะคะ วันนี้เราจะทำเห็ดหูหนูขาวตุ๋นสาลี่ค่ะทุกคน ไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะนำเห็ดหูหนูขาวของเราไปแช่น้ำก่อนนะคะ เราแช่แป๊บเดียวนะคะ ทุกคนมันก็จะบานออกแล้วค่ะ แล้วก็ระหว่างนั้นนะคะ เราก็ต้องล้างฝุ่นนะคะ ล้างกลิ่นนะคะ ให้สะอาดเลยนะคะ ทุกคน จากนั้นนะคะ เราก็จะแช่ไว้อีกนิดนึงค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำเห็ดหูหนูขาวนะคะ มาฉีกออกเป็นชิ้นนะคะ เพราะว่ามันจะลื่นนะคะ ทุกคนแล้วก็ตัดสีเหลืองด้านหลังออกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้น้ำไม่สวยนะคะ จะหั่นแบบนี้นะคะ ใช้กรรไกรหั่นค่ะ หั่นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ จะทำให้รสชาติอร่อยมากขึ้นนะคะ ตรงนี้เคล็ดลับเลยค่ะ ยิ่งเล็กยิ่งอร่อยค่ะทุกคน จะได้แบบร่วนๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะนำสาลี่ไปปอกเปลือกนะคะ ทุกคนหั่นหัวท้ายออกด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนเราเนี่ยค่ะ ตัก ไส้ในมันออกนะคะ ทุกคนคว้านออกเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ทำ2อันค่ะ จากนั้นนะคะทุกคนก็เอามีดนะคะมาหั่นเล็กใหญ่ตามชอบเลยค่ะ ตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ต้องเอามาเรียงไว้ด้านล่างนะคะ แล้วนำเห็ดหูหนูขาวของเรามาโรยข้างบนนะคะอ๋อลืมบอกนะคะ สาลี่หั่นปอกเปลือกขั้นตอนสุดท้ายนะทุกคนเดี๋ยวมันจะดำอันนี้เราใส่พุทราจีนลงไปค่ะ จากนั้นใส่ลำไยค่ะลำไยแห้งอันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลกรวดนะคะพี่แกงใส่ไปนิดนึง ตามปกติเขาจะใส่ประมาณ2ถ้วยนะคะ จากนั้นก็ใส่เกากี้ลงไปค่ะ ตัวนี้จะใส่ตอนต้มหรือไม่ใส่ตอนต้มก็ได้นะคะ จะเอาไว้โรยหน้าตอนกินก็ได้ค่ะ แต่พี่แกงอยากได้คุณประโยชน์ของมันนะคะ ก็เลยเอามาต้มรวมกันเลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำนะคะ ให้ท่วมค่ะ ท่วมๆเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเปิดไฟแรงนะคะ ไปประมาณ 10 นาทีนะคะทุกคน
A few moments later.
จากนั้นนะคะเมื่อได้ครบเวลา 10 นาทีมาดูค่ะ ตอนนี้สาลี่ยังไม่ใสนะคะ ทุกคนต้มต่ออีกประมาณ 5 นาทีใช้ไฟเบาสุดนะคะ ทุกคน จากนั้นนะคะก็เอามาชิมดูค่ะว่าหวานชอบใจไหม ถ้าใครชอบหวานมากก็เติมน้ำตาลกรวดได้นะคะ สำหรับพี่แกงหวานแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ วันนี้สาลี่หอมแล้วก็หวานมากๆเลยค่ะ
Nice.
หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ที่บ้านชอบทานมากๆเลยค่ะ เห็ดหูหนู1ดอกจะทานได้ประมาณ4คนนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปลองทำกันนะ ช่วยบำรุงร่างกายต้านอนุมูลอิสระ เจอกัน EP หน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะคะ